สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเพื่อนๆก็อยู่กับช่องน้องฟิว Happy Channel กันอีกแล้วนะคะแล้ววันนี้เนี่ยน้องฟิวก็จะมาเล่นเกม Free Fire กันเหมือนเดิมนะคะก่อนที่เราจะเล่นนี่เลยนะคะวันนี้น้องฟิวก็แต่งหน้าแต่งตัวในธีมฮาโลวีนนะคะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยใกล้วันฮาโลวีนแล้วนะคะน้องฟิวก็เลยต้องแต่งตัวแต่งหน้าแบบนี้นะคะนี่เลยเราต้องตามเทรนด์นิดนึงนะคะนี่น้องฟิวแต่งมาเป็นผีโครงกระดูกวันนี้ผีโครงกระดูกก็จะมาสุ่มของใน Free Fire กันเย้เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าวันนี้น้องฟิวจะสุ่มเป็นอะไร The Endless นะคะโชคชะตาแห่งความมุ่งมั่นไร้ที่ตินะคะไร้ที่สิ้นสุดนั่นแหละนี่ชุดรางวัลใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะเป็นพี่ผมขาวใส่ชุดนี้เลยนะคะแล้วก็มีปีกข้างหลังปีกนะคะแล้วก็ตรงนี้เป็นหมูป่าเนาะนี่เลยนะคะก็จะแบบนี้เป็นชุดธีมดำๆนะคะเหมาะกับน้องฟิวดู ดำนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปในกิจกรรมกัน go นี่เลยนะคะวิธีการเล่นเนี่ยก็จะมีประตูสามบานนะคะให้เราเนี่ยเลือกมาอันนึงนะคะตอนแรกเนี่ยมันก็จะเริ่มครั้งที่ยี่สิบเก้าเพชรนะคะเสร็จปุ๊บแล้วก็กดไปเรื่อยกดไปเรื่อยๆมันก็จะราคาขึ้นไปอีกนะคะแล้วเราเนี่ยประตูสามใบนี้อาจจะเป็นอันใดอันนึงนะคะในสามอันนี้เนาะเราเปิดมาปุ๊บจะได้อะไรก็ต้องมาลุ้นกันนะคะแล้วก็แบบพอเราสุ่มไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็อาจจะเจออันนี้ รางวัลใหญ่ของเรานะคะแล้วก็เปลี่ยนโชคชะตาครั้งละสิบเก้าเพชรนะคะโอเคพร้อมไหมหลับตา เลือกอันไหนดีอะขวาร้ายซ้ายดีกลางไม่แน่ อันนี้ต้องแบบดวงล้วนๆเลยนะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนโชคชะตาก่อนละกัน ไม่มาจริงๆนะเนี่ย อันนี้เขาแบบอุ๊ยมาแล้วเอ้ยเพชรเพชรดูนะคะเหลือหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเพชรแล้วดู อันนี้มันต้องยี่สิบเก้า ร้อยเก้าสิบเก้าแล้วก็สี่ร้อยใช่ไหมคิดเลขก่อน ขอครั้งเดียวได้ครั้งเดียวได้นะขอเถอะนะจ๊ะพี่ชายเราเพชรจะหมดแล้วเราขอนะ โอ้ เพียง โอ้ยไม่มา แอมหนึ่งสอง นี่นะคะอันนี้มันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรแต่ตอนนี้น้องฟิวมีสี่ร้อยสี่สิบสามเพชรนะคะเดี๋ยวน้องฟิวขอเติมสัก นิดนึงตอนนี้นะคะเราก็ได้เพชรแล้ว เจ็ดพันแปดร้อยสามสิบเก้า เพชรนะคะมาแล้วนี่เลยอย่างสุดท้าย สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรหนึ่ง สองสามกด หมุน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  ได้รางวัลใหญ่แล้วดีใจแล้วนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวเรา รีเครื่องก่อนนะคะเพื่อที่ของมันจะได้มาเนาะโอเค รี ไอบอร์ดเฮ้ยสุดยอดไปเลย แอร์บอร์ด บอร์ด Black Hole นะคะ น่าจะเป็นเซตเดียวกันเนาะ เฮ้ย limited ต่อไปเป็นน้อง น้อง ฟาลโก้นะคะ นี่ที่ จี เอ็ม เคยแจก อันนี้เหมือนได้ข่าวว่าที่น้องฟิวจำได้นะ ได้อันแรกเลย ต่อไปเป็นเอ็มยู โอเคตามนี้นะคะแรกจากเป็นอันนี้ตัวสัมภาระ รับรับเปิดเปิด โอเคแอร์บอร์ดแล้วก็มันเรียกชื่อ ตัวสัมภาระ เราคงได้เยอะมากเลยยังยังไม่อยากเปิดอ่ะเปิดได้แค่คือมีสามวันนะโอเคตามนั้น อันนี้เป็น มูนวาดนะคะแต่เราไม่มีแล้วก็คือได้มาแบบงงๆเนาะเปิด เป็นไฟสามวัน ซองยาว ท่านั่ง ท่านั่งนี้เราไม่อยากได้มาเลยท่านั่งนี่แบบกินชากินชาแล้วก็โต๊ะเป็นสีฟ้าฟ้า บนสุดนี่เลย รับจ้าเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดต่างๆกันนะคะ นี่เลยนะคะ The Endless มาสักที ในที่สุดก็มา เกือบไม่ได้แล้วล่ะ โอเคเข้าไปดูของกันอย่างแรกเดี๋ยวเราไปดูคู่หูก่อน นี่เลยนะคะเดี๋ยวจะตั้งชื่อน้องเดี๋ยวเราไปดูก่อน ล่าสุดมี B อะไรนะ อันนี้ บี เก้า อันนี้ บี สี่ บี แปด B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  อันนี้ บี เก้า อันนี้ก็ บี สิบ โอ้ บี สิบ เย้เรียบร้อยน้อง ต่อไปเป็นอาวุธนะคะ เป็นกล่องสุ่ม skin ปืนที่น้องฟิวไปสุ่มมา ก็จะเป็นอันนี้เนาะ ได้สิบเก้าวัน แล้วก็ เอส เค เอส อะไรต่างๆ เอ็ม พี ไฟว์ ซองยาว สเปซ เอ ดับเบิลยู นะคะ โอเค ใส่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  มีอะไรอีกไหม คอลเลคชันเป็น Airboard นะคะ เดี๋ยวน้องฟิวโหลดก่อน โหลดได้ไหม Airboard มีหลายอันมากเลยนะ มีอันนี้ อันนี้ หลายอัน หลายอัน จะมาไหมเนี่ย โหลดไป ยาวไป นี่นะคะจะเป็น Airboard อันนี้เนาะ บอร์ด Black Hole เหาะลงไปรักษาคนกัน โอ้รักษาคนด้วย นี่นะคะ เป็น Airboard ที่น้องฟิวผสมมา แล้วก็อีกหลายๆอันเนาะ วิน้องฟิวมีชุดพี่ตูนสองอันแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดที่อยู่ในเซตเดียวกับของพี่ตูนนะคะ นี่เลย มีปีกด้วยแบบปีกเก็บเก็บไว้นะคะ แล้วก็เป็นหมูป่า แบบนี้นะคะ คือสวยมากแบบเรียบๆ แล้วก็เก๋ๆไปในตัวนะคะ อันนี้มีขนขนฟูๆด้วย ขนหมูป่าหรือเปล่า นี่นะคะ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวซูมเข้าไปก่อน อันนี้ก็เป็นหมูป่าเหมือนกันนะคะ สงสัยเซตนี้เขาจะเน้นมาทางหมูป่า โอเค เรียบร้อยนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปเล่นกันกับชุดนี้นะคะ โกโก้ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย ใครกล้าทำอะไรพี่ตูน ตุ้ย อุ้ย ทุกคนเห็นไหมตอนเดินนะปีกมันสั่นด้วย เนี่ย ถ้าสมมติวิ่ง มันก็จะสั่นซ้ายขวาซ้ายขวานะคะ เหมือนหางเนี้ย เฮ้ยน่ารักน่ารักดู เฮ้ยน่ารักกับความเท่ไปในตัว เรียบร้อยพี่ตูสังหารไปได้หนึ่งคนนะคะ แม่สาวน้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครอยู่หลังใครอยู่หลังปีกผิวไหว จุดเด่นอยู่ตรงปีกนะคะปีกแบบดุงดิ้งดุงดิ้ง โอ้โห ทำไมมาลุมข้าพเจ้าแบบนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหไม่ไหวแล้วตอนนี้เราไม่ไหวแล้วจริงๆ โอ้โหเกือบไปแล้วเลือดเหลือสี่สิบสอง อ่าคะแนนตอนนี้นะคะน้องฟิวก็ได้สุ่มเป็นชุดพี่ตูนเรียบร้อยนะคะในกิจกรรม The Endless นะคะนี่เลย ถึงจะได้ยากนะคะแต่ได้มาแล้วก็คุ้มค่านะคือสวยมากดู ต้องปีกนะคะคู่กับนกคือ น่ารักมากนะคะแล้วก็สวยมากเลยนั่งนั่งโชว์ปีกโชว์ปีก เต้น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 นี่เลยนะคะถ้าสมมติใครอยากได้แล้วใครเป็นแบบแฟนคลับพี่ตูนก็สามารถมาสุ่มได้นะคะคือสวยมากดูเป็นแบบสีดำๆเทาๆขาวๆนะคะนี่เลย สวยมากๆเลยค่ะแล้วถ้าเพื่อนๆนะคะอยากให้น้องฟิวเนี่ยสุ่มอะไรอีกหรือว่าเล่นกิจกรรมอะไรอีกก็เม้นบอกกันด้วยนะคะอย่างน้องฟิวจะมาสุ่มให้ดูนะคะงั้นสำหรับวันนี้น้องฟิวขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย